รายวิชาความเป็นครู บี อี ดี หนึ่งศูนย์หนึ่ง บทที่หนึ่ง วิชาชีพครู โดยอาจารย์เพ็ญประภานรเนตร ครูถือว่าเป็นวิชาชีพชั้นสูง อาชีพหมายถึง การทำมาหากิน ทำธุรกิจตามความชอบ หรือความถนัด ได้ค่าตอบแทนเป็นค่าจ้าง หรือเงินเดือน วิชาชีพ หรือ profession การประกอบอาชีพเต็มเวลา ต้องการใช้การศึกษาและประสบการณ์ในระดับสูง ซึ่งมีค่าตอบแทนในวิชาชีพ ดังนั้น ผู้ประกอบวิชาชีพจะต้องมีความรู้ ทักษะ ความชำนาญ เป็นอาชีพที่ต้องใช้วิชาความรู้ที่ได้ฝึกฝนมาเป็นอย่างดี และเชี่ยวชาญโดยเฉพาะ วิชาชีพชั้นสูงหมายถึง อาชีพที่ต้องมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอยู่ในระดับสูง เพราะมีผลกระทบต่อสังคมในวงกว้าง บุคคลที่มีวิชาชีพจะต้องมีความรู้ความสามารถเฉพาะทาง และมีคุณธรรมที่คอยกำกับวิชาชีพอยู่ ที่เรียกว่าจรรยาบรรณวิชาชีพ ความหมายของครู คำว่าครูมาจากรากศัพท์ภาษาบาลีว่าคลุ หรือภาษาสันสกฤตว่าคุรุ มีความหมายว่าผู้สั่งสอนศิษย์หรือผู้ควรได้รับการเคารพ คาร์เตอร์วีกูด หนึ่ง ครูคือผู้ที่มีความสามารถให้คำแนะนำเพื่อให้เกิดประโยชน์ทางการเรียนสำหรับนักเรียนหรือนักศึกษาในสถาบันการศึกษาต่างๆทั้งของรัฐและเอกชน สอง ครูคือผู้ที่มีความรู้ประสบการณ์และมีการศึกษามากหรือดีเป็นพิเศษหรือทั้งมีประสบการณ์และการศึกษาดีเป็นพิเศษในสาขาใดสาขาหนึ่งที่สามารถช่วยให้ผู้อื่นเกิดความเจริญก้าวหน้าได้ สาม ครูคือผู้ที่เรียนสำเร็จหลักสูตรวิชาชีพจากสถาบันการฝึกหัดครูและได้รับใบรับรองทางการสอนด้วย สี่ ครูคือผู้ที่ทำหน้าที่สอนให้ความรู้แก่ศิษย์ในหนังสือ Collins Cobuild Dictionary Collins Cobuild Dictionary English Language Teacher หมายถึง บุคคลซึ่งปฏิบัติหน้าที่ที่ประจำในโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาต่างๆตรงกับคำว่าครูหรือผู้สอน Instructor หมายถึง บุคคลผู้ทำหน้าที่เป็นผู้สอนโดยเฉพาะในมหาวิทยาลัยตรงกับคำว่าอาจารย์ Facilitator หมายถึงผู้ทำหน้าที่จัดการเรียนรู้หรือเป็นผู้อำนวยการการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนในสถานศึกษาทุกระดับ Professor ในประเทศอังกฤษหมายถึงตำแหน่งผู้สอนที่ถือว่าเป็นตำแหน่งสูงสุดในแต่ละสาขาวิชาในมหาวิทยาลัย Lecturer หมายถึง บุคคลผู้สอนในมหาวิทยาลัยหรือวิทยาลัย ตรงกับคำว่าผู้บรรยายหรือผู้สอนเป็นรายบุคคล Advisor หมายถึงบุคคลที่รับผิดชอบให้คำแนะนำ คำปรึกษาในเรื่องการศึกษาและเรื่องส่วนตัวในเรื่องการแนะนำสถาบันการศึกษาและแนะแนวอาชีพ Monitor หมายถึง บุคคลที่มีหน้าที่กำกับดูแลให้ความช่วยเหลือนักเรียนในสถาบัน พุทธทาสภิกขุ ครูคือผู้ยกวิญญาณของสัตว์โลก ยนต์ชุ่มจิต หนึ่ง ครูเป็นผู้นำทางศิษย์ไปสู่คุณธรรมชั้นสูง สอง ครูคือผู้อบรมสั่งสอนถ่ายทอดวิชาความรู้ให้แก่ศิษย์เป็นผู้มีความหนักแน่นควรแก่การเคารพของลูกศิษย์ สาม ครูคือผู้ประกอบอาชีพอย่างหนึ่งที่ทำหน้าที่สอนมักใช้กับผู้สอนในระดับต่ำกว่าวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยหรือสถาบันอุดมศึกษา ประภัยสิทธิเลิศ ครูหมายถึงผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้การอบรมสั่งสอนปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมผู้จัดประสบการณ์เพื่อให้เกิดการเรียนรู้แก่ผู้เรียนเป็นผู้กำกับเป็นผู้ชี้แนะสาระที่ท้าทายและแหล่งความรู้ที่ผู้เรียนสามารถศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง พกาสัตธรรม ครูคือผู้ที่ให้ความรู้และอบรมสั่งสอนให้ลูกศิษย์เป็นบุคคลที่มีความสามารถและมีคุณธรรมควบคู่กันไป รังสรรค์แสงสุข ครูคือผู้ให้เติมเต็มและผู้มีเมตตาครูคือผู้ที่มีเมตตาจะต้องสอนเต็มที่โดยไม่มีการขี้เกียจหรือปิดบังความรู้ครูต้องไม่ลำเอียงไม่เบียดเบียนศิษย์ วรรณบรรจง ครูหมายถึงผู้ที่ได้รับการฝึกหัดให้มีความรู้เหมาะสมกับการประกอบอาชีพทั้งเชิงวิชาการและเชิงวิชาชีพครูและมีคุณลักษณะเฉพาะตามมาตรฐานของวิชาชีพชั้นสูงเพื่อให้มีความพร้อมในการพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุเป้าหมายของการศึกษา รุ่งแก้วแดง ครูคือผู้กำหนดอนาคตของชาติชาติใดก็ตามที่ได้ครูเป็นผู้มีความรู้เป็นคนเก่งเป็นคนเสียสละตั้งใจทำงานเพื่อประโยชน์ของนักเรียนชาตินั้นจะได้พลเมืองที่เก่งและฉลาดมีศักยภาพและความสามารถที่จะแข่งขันกับทุกประเทศในโลกนี้ได้ หนังสือพจนะสารานุกรมไทย ให้ความหมายของคำว่าครูไว้ดังนี้ หนึ่ง ผู้มีความหนักแน่น สอง ผู้ควรแก่การเคารพของศิษย์ สาม ผู้สั่งสอน พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และฉบับปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้บัญญัติความหมายของคำว่าครูไว้ในส่วนของพระราชบัญญัติว่า ครูหมายถึง บุคลากรวิชาชีพ ซึ่งทำหน้าที่หลักทางด้านการเรียน การสอน และการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการต่างๆ ในสถานศึกษาทั้งรัฐและเอกชน ราชบัณฑิตยสถาน พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้นิยามความหมายคำว่าครู หมายถึง ผู้สั่งสอนศิษย์ หรือผู้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์ ความหมายทั่วไป เช่น ครูคือปูชนียบุคคล ครูคือกระจกเงาและแบบอย่างแก่ศิษย์ ครูคือแม่พิมพ์ของชาติ มัคคุเทศก์ทางวิญญาณ แพทย์ทางปัญญา ครูคือผู้ปลดปล่อยศิษย์จากความมืดบอด ตัวนำของการเปลี่ยนแปลง ครูคือวิศวกรสังคม ผู้ทำลายวัฏจักรความชั่วร้ายเป็นต้น สรุปความหมายของคำว่าครู ครูหมายถึง ผู้ให้การศึกษา อบรมสั่งสอน ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์ ก่อให้เกิดการเรียนรู้ และการพัฒนาขึ้นในตัวของผู้เรียน อันเป็นที่พึงประสงค์ของสังคม ตลอดจนผู้มีคุณธรรม และจริยธรรม สามารถดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ครูหมายถึง บุคลากรวิชาชีพ ซึ่งทำหน้าที่หลักทางด้านการเรียนการสอน และส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการต่างๆ ผู้สอนหมายถึง ครูและคณาจารย์ในสถานศึกษาระดับต่างๆ ความแตกต่าง ครูกับอาจารย์ ครูหมายถึงผู้ให้การศึกษา อบรม สั่งสอน ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์ ก่อให้เกิดการเรียนรู้ และการพัฒนาขึ้นในตัวผู้เรียน อันเป็นที่พึงประสงค์ของสังคม ตลอดจนเป็นผู้มีคุณธรรม และจริยธรรม สามารถดำรงชีวิตอย่างมีความสุข อาจารย์หมายถึง ผู้ซึ่งทำหน้าที่หลักทั้งด้านการสอน และการวิจัย ในสถานศึกษาระดับอุดมศึกษา ระดับปริญญาตรีของรัฐและเอกชน ครูถือเป็นวิชาชีพชั้นสูง ความสำคัญของครู ครูนับเป็นปูชนียบุคคลที่มีความสำคัญอย่างมากในการให้การศึกษาเรียนรู้ทั้งด้านวิชาการและประสบการณ์ ตลอดจนเป็นผู้มีความเสียสละ ดูแลเอาใจใส่ สั่งสอนอบรมให้เด็กได้พบกับแสงสว่างแห่งปัญญา อันเป็นหนทางแห่งการประกอบอาชีพ เลี้ยงดูตนเอง รวมทั้งนำพาสังคมประเทศชาติ ก้าวไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ความสำคัญของครูต่อการพัฒนาบุคคล ครูมีหน้าที่สำคัญในการพัฒนาบุคคลของชาติให้มีคุณภาพ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โดยผ่านกระบวนการการเรียนรู้ต่างๆ ที่ช่วยฝึกฝน ขัดเกลา เสริมสร้าง พัฒนาบุคคลให้มีความรู้ในวิทยาการต่างๆ มีทักษะชำนาญการในวิชาชีพเฉพาะด้าน เพื่อการประกอบอาชีพ ปลูกฝังความสำนึกรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่พึงกระทำต่อตนเองและสังคม ตลอดจนประเทศชาติในการรักษาความมั่นคงและเอกราชของประเทศ ความสำคัญของครูต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ ผู้ประกอบวิชาชีพครูมีหน้าที่สร้างพลเมืองชาติให้เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สอดคล้องกับความต้องการของระบบเศรษฐกิจไทยและโลก ในรูปของกำลังคน โดยเตรียมบุคคลเข้าสู่วงการอาชีพต่างๆ โดยพัฒนาศักยภาพของบุคคลให้มีทักษะ ความชำนาญ มีเทคนิควิธีการในการพัฒนางานอาชีพ มีความคิดในการสร้างงานด้วยตนเอง ความสำคัญของครูต่อการพัฒนาสังคม ครูเป็นผู้สร้างโอกาสให้แก่คนทุกเพศทุกวัยในสังคม สามารถเข้าถึงการศึกษาได้ตั้งแต่เกิดถึงตาย ช่วยสร้างคนที่มีคุณภาพสู่สังคม ซึ่งนับเป็นกุญแจดอกสำคัญในการให้สังคมก้าวไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ และสังคมแห่งการเรียนรู้นี้เอง จะนำพาสังคมไปสู่การเป็นสังคมคุณภาพ สังคมแห่งภูมิปัญญา และสังคมแห่งความสมานฉันท์และเอื้ออาทร ซึ่งเป็นสภาพสังคมที่พึงประสงค์ ความสำคัญของครูต่อการพัฒนาการเมืองการปกครอง ครูมีความสำคัญต่อการผลิตพลเมืองของชาติ ให้มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สร้างผู้นำที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตย ปลูกฝังจิตสำนึกความเป็นไทย ความเป็นกลุ่มเดียวกัน เพื่อความมั่นคงของคนในชาติ ปลูกฝังให้บุคคลเป็นผู้มีอุดมการณ์ มีความซื่อสัตย์ และเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ประเภทของครู การแบ่งประเภทต่างๆ ย่อมขึ้นอยู่กับความรู้ ความสามารถ และหน้าที่ของแต่ละบุคคล การแบ่งประเภทของครูอาจจะเป็นการช่วยกระตุ้นความเป็นครูให้ผู้ประกอบวิชาชีพครูด้วย ซึ่งผู้เขียนได้แบ่งประเภทของครูได้สามประเภท รุ่งแก้วแดงได้แบ่งประเภทครูห้าประเภทคือ หนึ่ง ครูโดยอัธยาศัย หรือครูโดยวัฒนธรรม หมายถึงผู้สั่งสอนเยาวชนในรูปแบบการศึกษาตามอัธยาศัย ซึ่งมีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สอง ครูโดยอาชีพ หมายถึง ผู้ที่ประกอบอาชีพครู ซึ่งสำเร็จการศึกษามาจากสถาบันการฝึกหัดครู หรือสถาบันการศึกษาอื่นๆ ซึ่งต่อไปบุคคลที่จะเป็นครูได้ต้องมีใบประกอบวิชาชีพครู ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สาม ครูโดยธรรมชาติ หมายถึง ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่ก่อให้เกิดการเรียนรู้และประสบการณ์แก่มนุษย์ สี่ ครูโดยเทคโนโลยี หมายถึง เทคโนโลยีสารสนเทศ Information Technology ที่ช่วยให้เกิดการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว กว้างขวาง หลากหลาย ห้า ครูโดยตนเอง หมายถึง ความใฝ่รู้ ใฝ่เรียน และสามารถสอนหรือเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ยนต์ชุ่มจิต ได้แบ่งประเภทครูตามลักษณะของงานออกเป็น สี่ ประเภท คือ หนึ่ง ครูประจำบ้าน ได้แก่ พ่อ แม่ ซึ่งถือเป็นครูคนแรกของลูก สอง ครูประจำโรงเรียน ได้แก่ ครูอาจารย์ที่ทำการสอนให้นักเรียนตามโรงเรียน หรือสถานศึกษาต่างๆ สาม ครูประจำวัด ได้แก่ พระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา หรือนักบวชในศาสนา สี่ ครูประจำโลก ได้แก่ พระบรมศาสดาของพระพุทธศาสนา และศาสดาของศาสนาต่างๆ ประเภทครูตามลักษณะคุณสมบัติ ภาวิไลนาควงศ์ได้แบ่งครูตามคุณสมบัติ ความสามารถ และลักษณะการทำงานออกเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง ครูที่ดี คือ ครูที่มีความรู้และเชี่ยวชาญในสาขาวิชาของตน มีทักษะทางการสอน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของลูกศิษย์ สอง ครูที่พอใช้ได้ คือ ครูที่มีความรู้ดี สอนใช้ได้ แต่ไม่ทุ่มเทในการสอน สาม ครูที่ไม่ควรเป็นครู คือ ครูที่ไม่รู้จริงในวิชาชีพที่สอน และสอนไม่ดี ไม่ตั้งใจทำงาน ขาดคุณธรรม ไม่สนใจปรับปรุง พัฒนาตน และประพฤติตนไม่เหมาะสม ไม่สมควรเอาเป็นตัวอย่าง ประเภทครูตามลัทธิปรัชญาการศึกษา รังสีมาจำริได้กล่าวถึงครูตามลัทธิปรัชญาการศึกษาทั้งหกปรัชญามีดังนี้ หนึ่ง สารัตถนิยม คือครูประเภทที่ถ่ายทอดเก่งและประพฤติเป็นแบบอย่างได้ สอง นิรันตรนิยม คือครูประเภทที่สอนความรู้เพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาปัญญาและความมีเหตุผล สาม พิพัฒนาการนิยม คือ ครูประเภทที่เป็นผู้ใฝ่รู้ มีประสบการณ์ สอนตามความสนใจของผู้เรียน และให้ผู้เรียนแก้ปัญหาด้วยตนเอง สี่ ปฏิรูปนิยม คือ ครูประเภทที่ทันสมัย จะกระตุ้นให้ผู้เรียน คิด วิเคราะห์ แก้ปัญหาสังคม และสร้างสรรค์ประชาธิปไตย ห้า อัตถิภาวะนิยม คือ ครูประเภทที่ให้เสรีภาพแก่ผู้เรียนอย่างเต็มที่ ช่วยให้ผู้เรียนรู้จักและเข้าใจตนเอง สามารถพัฒนาตนเอง และนำศักยภาพของตนมาใช้ให้เกิดประโยชน์ หก พุทธปรัชญา คือ ครูประเภทที่มีปัญญา เป็นพหูสูตรและกัลยาณมิตรของผู้เรียน ประพฤติตนน่าเลื่อมใส สรุป ครูและอาจารย์คือผู้ให้ความรู้ ดูแลความประพฤติของศิษย์ มีหน้าที่พัฒนาให้ศิษย์เป็นคนมีคุณภาพต่อประเทศและสังคม นอกจากนี้ไม่ว่าจะมีครูกี่ประเภท ในสังคมปัจจุบันและอนาคต ย่อมต้องการครูที่ดี หรือครูที่แท้ทั้งสิ้น ลักษณะสำคัญของวิชาชีพครู งานครูเป็นงานที่ยาก เป็นงานที่ต้องฝึกฝนตน จนมีความชำนาญ ทั้งในวิชาความรู้และวิชาที่สอน งานครูมีคุณลักษณะของความเป็นศาสตร์ และความเป็นวิชาชีพระดับสูง แขนงหนึ่งในสังคม โดยพิจารณาจากองค์ประกอบของแต่ละศาสตร์ประกอบเข้าด้วยกัน องค์ประกอบที่สำคัญของวิชาชีพครู วิจิตรศรีสะอ้าน ได้กล่าวถึงองค์ประกอบสำคัญของศาสตร์ ประกอบด้วย สาม องค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง องค์ประกอบที่หนึ่ง ศาสตร์ทุกศาสตร์จะต้องมีศัพท์เฉพาะวิชาของตน สอง องค์ประกอบที่สอง องค์ประกอบของศาสตร์ทุกสาขาเรียกว่า Classificatory System หรือ Taxonomy หมายถึงการแบ่งระบบศาสตร์ออกเป็นส่วนๆ องค์ประกอบที่สาม คือ วิชาการค้นคว้า หรือการวิจัย เรียกว่า Mode of Inquiry เมื่อพิจารณาจากองค์ประกอบของศาสตร์ หรือสายวิชาแล้ว วิชาชีพครูนับเป็นศาสตร์ เพราะมีองค์ประกอบครบกล่าวคือ หนึ่ง วิชาชีพครูมีศัพท์เฉพาะศาสตร์ของตน สอง มีการแบ่งระบบของศาสตร์เป็นส่วนๆ สาม มีการวิจัยเพื่อค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆ ในศาสตร์ของวิชาชีพครูเสมอ ศักดิ์ไทย สุรกิจบวร ได้แสดงทัศนะในความเป็นวิชาชีพของอาชีพครู มีองค์ประกอบที่สำคัญคือ วิชาชีพครูเป็นวิชาชีพที่ให้การบริการแก่สังคม ในลักษณะที่มีความเฉพาะเจาะจง สมาชิกในวงการวิชาชีพครูจะต้องใช้วิธีการแห่งปัญญาในการให้บริการ สมาชิกในวงการวิชาชีพครูจะต้องได้รับการศึกษาอบรมให้มีความรู้กว้างขวาง ลึกซึ้ง โดยใช้ระยะเวลายาวนานพอสมควร สมาชิกในวงการวิชาชีพครูจะต้องมีเสรีภาพในการใช้วิชาชีพนั้นๆ ตามมาตรฐานของวิชาชีพ และวิชาชีพครูจะต้องมีจรรยาบรรณวิชาชีพ และมีสถาบันแห่งวิชาชีพ เป็นแหล่งกลางในการสร้างสรรค์จรรโลงความเป็นมาตรฐานวิชาชีพ รวมทั้งมีลักษณะความเป็นมืออาชีพ ที่สำคัญกล่าวคือ บุคคลนั้นที่ยึดถือวิชาชีพนั้นๆ จะต้องมีความรู้ในวิชาชีพ มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ มีทักษะที่เหมาะสมกับวิชาชีพ มีจิตวิญญาณต่อวิชาชีพ กล้ารับผิดชอบ กล้าเผชิญต่อผลการกระทำ อันเนื่องมาจากภารกิจที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพ คุณลักษณะสำคัญของวิชาชีพครู เจอรอนที รูนเตอา ได้ให้ทัศนะว่าผู้ประกอบวิชาชีพครูที่เป็นระดับมืออาชีพ เพื่อวิชาชีพครูสามารถเป็นวิชาชีพชั้นสูงได้นั้น ผู้ประกอบวิชาชีพครูจะมีคุณลักษณะดังนี้ หนึ่ง ครูในระดับวิชาชีพต้องมีทักษะความรู้ด้านการศึกษา และมีประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอน หรือการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในระดับสูง สอง ครูในระดับวิชาชีพต้องเป็นบุคคลที่ใฝ่หาความรู้ พัฒนาและฝึกฝนอบรม ด้านวิชาการในวิชาชีพของตนเอง พัฒนาและฝึกอบรมด้านวิชาการในวิชาชีพของตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้ทันกับความเจริญก้าวหน้าทางวิชาชีพ สาม มีสมาคมวิชาชีพให้ใบประกาศนียบัตรรับรองความสามารถของความเป็นครูในระดับอาชีพ สี่ ครูในระดับอาชีพจะทำงานในองค์กรหรือหน่วยงานที่เป็นทางการหรือที่มีความมั่นคง ห้า ครูในระดับวิชาชีพควรมีพฤติกรรมที่เหมาะสม เช่น เคารพ รับผิดชอบ ให้เกียรติผู้อื่นเป็นต้น หก ครูในระดับวิชาชีพต้องมีความรัก ความศรัทธาในวิชาชีพ ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้เรียน ไม่เห็นแก่ตัว กูเทค กล่าวไว้ว่า คุณลักษณะของวิชาชีพครู นับเป็นวิชาชีพระดับสูงแขนงหนึ่งในสังคม เป็นวิชาชีพพิเศษสาขาหนึ่ง ที่สังคมยอมรับ โดยพิจารณาจากเกณฑ์วิชาชีพครูดังนี้ วิชาชีพครูเป็นวิชาชีพที่มีกิจกรรมที่ใช้วิถีทางแห่งปัญญา ใช้วิชาความรู้เฉพาะด้าน การสอนเป็นกิจกรรมทางปัญญา เป็นการถ่ายทอดความรู้ ประสบการณ์ ค่านิยม ทักษะต่างๆ ไปสู่ผู้เรียน ผู้ประกอบวิชาชีพครูต้องใช้ศาสตร์และศิลป์แห่งวิชาชีพ อันเป็นวิทยาการเฉพาะด้าน สอง การประกอบวิชาชีพครูเป็นกิจกรรมที่ให้บริการแก่สังคมที่เฉพาะเจาะจง การสอนเป็นการให้บริการแก่สังคมเพื่อพัฒนาสมาชิกใหม่ในสังคมให้ดำรงตนอยู่ได้ สาม การประกอบวิชาชีพครูอยู่บนพื้นฐานทางทฤษฎีทางวิทยาการของศาสตร์แต่ละสาขาที่ประยุกต์มาเป็นการปฏิบัติ การสอนเป็นการผสมผสานวิทยาการมากมายทั้งปรัชญาการศึกษา ประวัติศาสตร์ จิตวิทยา สังคมวิทยา หลักการสอน การประเมินผลการศึกษาเป็นต้น สี่ การเข้าสู่วงการวิชาชีพครู ผู้ประกอบวิชาชีพครูต้องเตรียมตัวในการศึกษาเล่าเรียนวิชาชีพจากวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยเป็นระยะเวลาที่มากพอสมควร และใช้ระยะเวลาในการฝึกฝนอบรมในสถาบันผลิตครูไม่น้อยกว่า สี่ ปี จึงจะสำเร็จการศึกษาออกไปทำการสอนได้ ห้า วิชาชีพแต่ละสาขาจะกำหนดมาตรฐานวิชาชีพขึ้น ทั้งมีจรรยาบรรณวิชาชีพเพื่อควบคุมพฤติกรรมและการปฏิบัติตน ตลอดจนมาตรฐานและคุณภาพในการประกอบวิชาชีพของมวลสมาชิกในวิชาชีพ หก ผู้ประกอบวิชาชีพครูมีเอกสิทธิ์และเสรีภาพทางวิชาชีพ มีเอกสิทธิ์ในการตกลงใจและตัดสินใจที่จะใช้ความรู้ในการแก้ไขปัญหา มีเอกสิทธิ์ในการกำหนดวิธีสอนและออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับจุดประสงค์ที่กำหนดในหลักสูตร เจ็ด สมาชิกแห่งวิชาชีพ การจัดตั้งองค์กรวิชาชีพ เป็นอิสระในการควบคุมจรรยาบรรณ มาตรฐานในการประกอบวิชาชีพ และสามารถลงโทษสมาชิก ตลอดจนส่งเสริมความก้าวหน้าของวิชาชีพ จากการศึกษาลักษณะวิชาชีพตามทัศนะต่างๆ สรุปว่าลักษณะสำคัญของวิชาชีพครูคือ การเป็นวิชาชีพชั้นสูง ประกอบด้วย หนึ่ง การมีความจำเพาะและเจาะจงในวิชาชีพ สอง มีวิถีทางแห่งปัญญาในการบริการ สาม มีเสรีภาพทางวิชาการและวิชาชีพ สี่ การศึกษาการอบรมเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ ทักษะความชำนาญ สมรรถนะ และทัศนคติ ห้า การมีหลักสูตรและระยะเวลาที่เพียงพอ หก การฝึกงานหรือประสบการณ์วิชาชีพ เจ็ด การมีใบรับรอง แปด การมีจรรยาบรรณวิชาชีพ และ เก้า การมีองค์กรหรือสมาชิกวิชาชีพชั้นสูง รวมทั้งการมีจิตวิญญาณต่ออาชีพ กล้ารับผิดชอบ กล้าเผชิญหน้าต่อการกระทำ อันเนื่องมาจากภารกิจที่เกี่ยวข้องกับอาชีพ มีความเป็นมืออาชีพด้านความรู้ มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ และทักษะที่เหมาะสมต่อวิชาชีพ พัฒนาการวิชาชีพครู วิชาชีพครูในอดีตเป็นวิชาชีพที่มีเกียรติสูงเป็นที่ยกย่องนับถือของคนทั่วไปในสังคมและเป็นวิชาชีพที่คนเก่งคนดีใฝ่ฝันที่จะเป็นแต่ด้วยบริบทที่เปลี่ยนแปลงค่านิยมก็เปลี่ยนไปตามสังคมบริโภคนิยมเกิดวิกฤตในวิชาชีพครูคนเก่งคนดีไม่เลือกเรียนครู การจัดระบบใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูอันเป็นหนทางหนึ่งในการยกระดับมาตรฐานวิชาชีพครูให้มีมาตรฐานเช่นเดียวกับวิชาชีพสูงอื่นสถานศึกษาเพื่อจัดการศึกษาที่ผู้ศึกษาจะเล่าเรียนเพื่อประกอบวิชาชีพครูจัดตั้งขึ้นครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ที่โรงเลี้ยงเด็กและตึกปั้นหยาถนนบำรุงเมืองเรียกว่าโรงเรียนฝึกหัดอาจารย์เปิดสอนเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า โดยปีแรกที่เปิดมีนักเรียนฝึกหัดอาจารย์ สาม คนซึ่งได้รับทุนเล่าเรียนสนับสนุนจากรัฐบาลเพื่อเป็นข้อผูกมัดว่าเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะต้องรับราชการเป็นครู ปัจจุบันเพื่อเป็นการแก้ปัญหาปัญหาวิชาชีพครูทางราชการจึงออกกฎหมายเพื่อควบคุมวิชาชีพคือพระราชบัญญัติครูพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด และกำหนดให้มีองค์กรวิชาชีพครูขึ้นเรียกว่าครุสภาให้อำนาจหน้าที่ในการควบคุมดูแลจรรยาบรรณมารยาทและวินัยของครูตลอดจนพิจารณาโทษครูผู้ประพฤติผิดและกำหนดให้ครูทุกคนต้องเป็นสมาชิกของครุสภาในมาตรา ยี่สิบหก พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้กำหนดไว้ในหมวด เจ็ด มาตรา ห้าสิบสอง ว่าให้กระทรวงศึกษาธิการมีระบบกระบวนการการผลิตการพัฒนาครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพและมาตรฐานที่เหมาะสมกับการเป็นวิชาชีพชั้นสูงโดยการกำกับและประสานให้สถาบันที่ทำหน้าที่ผลิตพัฒนาครูอาจารย์รวมทั้งบุคลากรทางการศึกษาให้มีความพร้อมและมีความเข้มแข็งในการเตรียมบุคลากรใหม่และการพัฒนาบุคลากรประจำการอย่างต่อเนื่องรัฐพึงจัดสรรงบประมาณและจัดตั้งกองทุนพัฒนาครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาอย่างเพียงพอให้มีสภาวิชาชีพเพื่อทำหน้าที่กำหนดมาตรฐานออกและเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพให้มีองค์กรกลางในการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครู สรุปท้ายบท ครูหมายถึงผู้ที่ให้ความรู้ โดยเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ ผู้อบรมสั่งสอนคุณธรรม จริยธรรม สืบสานวัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาต่างๆ ครูมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ ด้านการพัฒนาบุคคล เศรษฐกิจ สังคม และการเมืองการปกครอง ทุกสังคมต้องการครูที่ดี ครูแท้ ลักษณะสำคัญของวิชาชีพครู ประกอบด้วย การมีความจำเพาะและเจาะจงในวิชาชีพ การมีวิถีทางแห่งปัญญาในการบริการ การมีเสรีภาพทางวิชาการและวิชาชีพ การศึกษาการอบรมเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ ทักษะความชำนาญ สมรรถนะ และทัศนคติ การมีหลักสูตรและระยะเวลาที่เพียงพอ การฝึกงานหรือประสบการณ์วิชาชีพ การมีใบรับรอง การมีจรรยาบรรณวิชาชีพ การมีองค์กรหรือสมาคมวิชาชีพชั้นสูง และมีพัฒนาการทางวิชาชีพมายาวนานจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งสร้างคุณประโยชน์มหาศาลให้กับสังคมไทย